Hi everyone. 안녕하세요. สวัสดีค่ะ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ มื้อนี้ค่ะ วิภาอรได้ปูดองแช่น้ำปลา เอ้ย ปูดองเกา ปูดองนะคะ ปูไข่ดองของแท้เลยค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มนี่ น้ำจิ้มปลาร้าค่ะ พี่น้องก่อนสิเบิ่งก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้วิภาอรนำแหน่เด้อจ้ะ พอเป็นกำลังใจคนเฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะ มาแซ่บๆ นำกันจ้า เดี๋ยวลองเบิ่งจ้ะ อันนี้ โอ้ย จิ้มจั่งใดนี่ ต้วยเลย อือหือ โอ้ แซ่บ อ้ายกู อร่อย ปูไข่ดอง 맛있어.
อันนี้เป็นปูแม่ เป็นปูตัวเมียทั้งหมดเลย เบิ่งพี่น้อง ไข่เยิ้มมาเลย อุ้ย ดู ต้วยจิ้ม อื้อหือ แซ่บ ปูไข่จ้ะพี่น้อง ปูหวานหวานพี่น้อง เบิ่ง น้ำส้มตำปลาร้านะคะ ไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เทใส่ จวด แซ่บแซ่บ ซื้อเพิ่นมาพี่น้อง ไอ้อะ ปูตัวเมีย ปูไข่ อันนี้เพิ่งเลิกงานเด้อพี่น้อง อันเห็นทรงผมแปลกๆ จังซี่ก็คือ อันทรงผมเฮ็ดอยู่ที่ทำงานในแบบนี้ล่ะค่ะ โอ้ย ไข่เด้อ โอ้ย จวด จวดค่ะพี่น้อง สุดท้ายพี่น้อง อุ้ย ปูดอง ปูไข่ดองเกาหลีของแท้เดี๋ยวนี้ ซอสเขามันก็โอเคอะพี่น้อง มาเจอกับอันซอสอัน อุ้ย ปลาร้าบ้านเฮาแฮงเจ๋งเข้าไปคัก มา อุ้ย สอรี่นะครับ โอ้ แซ่บคักพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ เบิด เบิดอีหลี อ่ะ เล่ม เบิดจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ 사랑해요.